ครับสวัสดีครับน้องเจนครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างครับกับผลการเลือกตั้งที่ผ่านมาครับ
ก็ ตื่นเต้นมากแล้วก็ตกใจมากมากเพราะว่าเป็นคะแนนที่ค่อนข้างเยอะมากๆแต่ว่า ขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่บอกว่าทำให้เจนได้มายืนจุดนี้ค่ะ
เห็นได้คะแนนไปแสนกว่าเลยใช่ไหมครับน้องเจน
ใช่
ครับความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับในวินาทีนั้นเห็นเป็นการประกาศผลออนไลน์ครั้งแรกด้วยครับน้องเจน
เอาตรงๆคือต้องพูดว่าแอบเสียดายที่เป็นการประกาศออนไลน์เพราะว่า เจนรู้สึกว่าอยากจะ ในจุดๆนั้นนะคะเวลาที่เรารู้สึกดีใจไปด้วยเราก็อยากจะเห็นหน้าแฟนคลับแล้วก็อยู่กับ
ครับ
member ทุกๆคน
ครับ
มันก็เลยแบบแอบเสียดายที่เป็นแบบออนไลน์แต่ว่าก็ด้วยสถานการณ์ตอนนี้ก็เลยเป็นแบบออนไลน์ไปก่อน
ในวินาทีที่กำลังจะประกาศผลตอนนั้นเราคิดในใจยังไงบ้างครับน้องเจน
ตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรเลยค่ะตอนนั้นคือสมองแบงค์มาก แต่ว่า ไม่ได้คาดหวังค่ะไม่ได้คาดหวังว่า ต้องได้อันดับเท่านี้เท่านี้เท่านี้คือไม่ว่าอันดับไหนคือเจนก็รู้สึกขอบคุณแฟนคลับทุกคนอยู่แหละ
น้องเจนครับเราพอประกาศวินาทีที่ประกาศมาปุ๊บว่าเราอ่ะคือแบบคนที่ได้เป็น center ในซิงเกิลที่9วินาทีแรกรู้สึกยังไงเอ่ย
ใจสั่นค่ะ <laughs> ใจสั่นมากคือก่อนหน้านี้เขาก็ค่อนข้างจะแบบว่ามี fix เวลานะว่า พูด1นาที3นาที5นาทีเจนก็ แบบเป็นคนพูดไม่เก่งใช่ไหมคะก็จะเตรียมคำพูดไว้ก่อน
ครับ
สิ่งที่เตรียมมาก็คือ
หายหมดเลย
หายไปหมดเลย ค่ะตอนนั้นก็ แบบ อยากพูดเยอะกว่านั้นจังแล้วก็อยากพูดให้รู้เรื่องกว่านั้นด้วยตอนแรกว่าจะไม่ร้องไห้
ครับ
สุดท้ายก็ ร้องไปแล้วก็พูดไม่รู้เรื่องด้วยค่ะ
ครับอยากวินาทีนั้นวันนั้นเราเตรียมอะไรพูดณตอนนี้เลยได้ไหมครับน้องเจนครับ
ก็ ความจริงอยากจะพูดแบบว่าดีใจที่ แฟนคลับมอบของขวัญวันเกิดให้แล้วก็อยากจะเป็นเหมือนแรงบันดาลใจ
ครับ
เล็กๆว่าทุกอย่างมีความเป็นไปได้เสมอ ถ้าก่อนหน้านี้คือจะเห็นได้ว่า เจนนี่นะจะมาถึงอันดับหนึ่ง คือมันแบบว่าทุกคนก็จะบอกเป็นไปไม่ได้หรอกแต่คือ ถ้าตัวเจนเองอะตัดความเป็นไปได้ก่อนหน้านี้ออกไปเจนก็จะไม่มีทางที่จะมาอยู่ตรงจุดนี้ได้เพราะฉะนั้นก็อยากจะเป็นเหมือน
ครับ
เป็นข้อคิดให้กับหลายๆคนว่าอย่าตัดความเป็นไปได้ในชีวิตเราออก
ครับ
ค่ะอันนี้ก็คือสิ่งที่อยากจะพูดในไลฟ์เพราะว่าเชื่อว่ามีหลายๆคนดูอยู่ ก็เลยอยากจะพูดให้ทุกคนได้คิดตามแบบว่าได้มองเห็นในแง่มุมใหม่ๆบ้าง
ครับน้องเจนครับวันหนึ่งที่เรายังไม่เคยคาดหวังว่าเราจะมาเป็น center หรือมาชนะจนวันนี้มันสำเร็จแล้วเราผ่านพ้นอะไรมาเยอะมากมายขนาดไหนครับน้องเจน
อะไรนะคะ
วันหนึ่งที่เราไม่เคยคิดว่าเราจะแบบชนะในการเลือกตั้งหรือจะมายืนณจุดๆเนี้ยแต่วันเนี้ยเราทำความสำเร็จทำความฝันนั้นได้แล้วมันผ่านมาเยอะมากมายขนาดไหนครับ
ขอฟัง ก็ ถ้าเจนมองตัวเองอะค่ะเจนรู้สึกว่าเจนผ่านมาหลายจุดมากๆจุดทั้งเป็น under เป็นเซมแต่ก็เป็นแถวหลัง
ครับ
จนได้เป็นเซมที่เป็นแถวหน้าแล้วก็หลุดอะไรอย่างเงี้ยเจนรู้สึกว่าเจนอยู่ในช่วงเวลาแบบ เหมือนโตขึ้นตลอดเวลา ก็ ตื่นเต้นดีมั้งคะ แบบคือมันเหมือนเราผ่านช่วงที่แบบเราเครียดมากๆมาเยอะแล้วจนเราแบบไม่อยากจะเครียดแล้วเราอยากจะให้ชีวิต happy มากกว่า จนกระทั่งเมื่อวานที่แบบ พอมัน ได้มันก็ happy มากๆเลยนะ แต่ก็ถ้าเอามาคือถ้าเมื่อวานไม่ได้ก็ไม่ได้ เครียดหรือไม่ได้เศร้าแบบอะไร
ครับ
เลย
กำลังใจสำคัญคนรอบข้างคือคุณแม่ครับน้องเจนครับ
อะไรนะคะ
กำลังใจสำคัญคือคุณแม่หรือเปล่าครับที่อยู่รอบข้างให้กำลังใจตลอดเวลา
ก็เรียกว่าครอบครัวก็เป็นกำลังใจด้วยแบบว่า อย่างเมื่อวานที่ประกาศผลใช่ไหมคะ แม่กับพี่ก็ว่าอยากจะกอดเลยอย่างนี้แต่แบบว่าตอนนั้นไลฟ์อยู่ก็เลยกอดไม่ได้ <laughs> ใช่แล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือ member แล้วก็แฟนคลับด้วยเพราะว่าก่อนที่จะประกาศผล คือ ก็ทักไปหา member ว่าสู้ๆนะไม่ว่าผลจะเป็นยังไงก็รักทุกคนนะอะไรอย่างนี้
ครับวินาทีที่เราชนะคุณแม่ได้พูดอะไรกับเราไหมครับ หลังจากจบงานไลฟ์เมื่อคืนแล้ว
แม่พูดว่าเจน สู้ๆนะไม่ว่าใครจะว่ายังไง ก็สู้ๆเจนทำได้
ครับน้องเจนอยากจะขอบคุณอะไรแฟนคลับของเราบ้างไหมครับน้องเจนครับ
ขอบคุณที่ เชื่อมั่นในตัวเจน แบบว่าเชื่อใจแล้วก็ทั้งที่บอกว่าไม่ใช่คนสายเลือดเดียวกันไม่ได้ รู้จักกันมาก่อนหน้านี้ตั้งแต่เจนเกิดแต่ก็เห็นว่าเจนเหมือนเป็นลูกเป็นหลานเป็นน้องสาวหรือพี่สาวยังไงก็ตามขอบคุณที่ เชื่อมั่นในตัวเจนแล้วก็พาเจนมาอยู่จุดนี้เจนก็จะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดแล้วก็จะทำผลงานให้ดีที่สุดเพื่อเป็นการตอบแทนทุกคนค่ะ
ครับน้องเจนครับซิงเกิลที่9ที่เราจะเป็น center มันจะออกเมื่อไหร่ยังไงบ้างครับน้องเจน
เพลงนี้ก็ จนกว่าสถานการณ์นี้จะเป็นปกตินะคะก็หลังจากนั้นก็คงจะอีกประมาณ3 เดือนเลยค่ะ พูดไปประมาณนี้ไปก่อน
แสดงว่าตอนนี้เราก็เตรียมฟิตร่างกายซ้อมร้องซ้อมเต้นอยู่ที่บ้านฟิตร่างกายเพื่อเตรียมพร้อมวันนั้นเลย
ใช่
ครับ
แต่ยังไม่บอกนะคะชื่อเพลงอะไร
แฟนคลับ BNK48 สามารถติดตามได้ที่ไหนยังไงบ้างครับน้องเจนครับ
ก็เรามีเป็นเพจของ BNK48 โดยตรงเลยทั้งทาง Facebook แล้วก็ทาง Instagram Twitter ก็มีค่ะแล้วก็ YouTube ช่องของ BNK48 Official หรือถ้าอยากติดตามเป็นรายบุคคลก็สามารถไปกด follower ใน BNK48 Official เราก็จะขึ้นเป็น member ทุกคนเลยค่ะ
ครับน้องเจนครับกับเรื่องของไวรัสโควิด -19 ตอนนี้หลายๆคนให้กำลังใจกันคนไทยเองส่งกำลังใจช่วยเหลือกันเต็มที่เรารู้สึกยังไงบ้างครับความสมัครสมานสามัคคีของคนไทยครับน้องเจน
เอาความจริงก็เป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งที่สมมติถ้าไม่มีเหตุการณ์นี้เราก็จะไม่ได้เห็นว่าคนไทยแบบรักกันขนาดไหนมันก็เหมือนเป็นอีกแง่มุมหนึ่งที่ให้เห็นว่าความจริงแล้วคนไทยเราทุกคนก็รักกันนะเราเป็นห่วงซึ่งกันและกันแล้วเราก็มีความสามัคคีกันมากๆในเรื่องนี้รู้สึกเหมือนไม่ได้เห็นภาพนี้มานานแล้วแต่คือถ้ามันไม่ใช่เพราะสถานการณ์นี้มันก็อาจจะดีกว่า แบบว่าถ้าจะได้เห็นมุมน่ารักน่ารักของคนไทย
เป็นยังไงครับ
ซึ่งก็ แบบว่าอาจจะเป็น คือสถานการณ์นี้มันก็แบบ ทำให้ชีวิตหลายๆคนแบบ
ก็
แย่อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ใช่จะรู้สึกว่า ถ้าทำให้ คนภายนอกได้เห็นมุมน่ารักของคนไทยแบบว่าความสามัคคีกันที่ไม่ได้ เห็นเฉพาะตอนที่เกิดสถานการณ์แบบนี้แต่คิดว่ามันก็คงจะดี
ครับ
ดีมากๆเลยเหมือนกัน
ครับ
แต่ว่าอันนี้ก็เหมือนเป็นอีกส่วนที่ทำให้ทุกคนได้เห็นว่าเรารักกันนะ แต่ก็ความจริงอยากเป็นกำลังใจทุกคนมากๆเพราะว่าก็ติดตามข่าวสารอะไรอย่างงี้แบบเห็นแล้วมันเครียดนะคะคนที่แบบว่า ตกงานหรือแบบไม่มีข้าวจะกินในแต่ละวันเพราะก็ไม่มีค่าใช้จ่ายแบบไม่มีรายรับแต่มีรายจ่ายตลอดเวลา
ครับ
คือ อยากให้ทุกคนถ้าสามารถช่วยกันได้ก็อยากให้ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
ครับสุดท้ายนะให้น้องเจนอยากให้กำลังใจทีมแพทย์ทีมพยาบาลหรือผู้ป่วยที่กำลังติดเชื้อโควิด -19 ต้องเผชิญกับโรคไวรัสร้ายนี้อยู่หน่อยครับน้องเจนครับ
ก็ สู้ๆนะคะยังไง ถึงแม้จะเป็น หนึ่งเสียงแต่เชื่อว่า หนึ่งเสียงนี้จะสามารถเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆหมอแพทย์พยาบาลแล้วก็ผู้ป่วยทุกคนนะคะว่าสู้ๆไม่ได้สู้เป็นคนเดียวนะคะยังมีคนไทยอีกหลายๆคนคอยสู้อยู่เคียงข้างค่ะ
ครับน้องเจนขอบคุณมากนะครับและจะติดตามผลงานเนาะกับซิงเกิลที่9นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย